เราไปถึงอะเราก็เป็นหนี้แบบหนูอยากกลับอะแต่เขาบอกว่าไม่ให้กลับเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วเหมือนอยู่ในนรกเลยก็ว่าได้ เพื่อนอะชักชวนไปเงี้ยเพื่อนก็บอกว่ามีเงินเดือนให้ตอนนั้นน่ะหนูอะมีปัญหาเรื่องการเงินหนูเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยมึงมาเดือนนึงก็ได้แล้วหนูก็เลยยอมไป
ตอนที่เขามาชวนเราเนี่ยเขาอยู่พม่ายังหรือว่าเขายังอยู่ใน
อยู่แล้วค่ะอยู่แล้ว
เขาอยู่พม่าแล้วเขามาชวนเราแล้วเราตามเขาไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนที่เราข้ามไปเนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ถึงบขส.ก็จะมีคนมารับค่ะพอมีคนมารับก็เราอะไปไว้ที่บ้านเปลี่ยนรถแล้วประมาณ2ชั่วโมงเงี้ยเขาก็พาเราไปขึ้นเขาของหนูนะคะขึ้นเขาไป แล้วมันก็จะเป็นเหมือน อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันสูงอะลงไปแล้วมันก็จะเป็นบ่อแล้วเขาก็ให้เราอะขึ้นเรือพอขึ้นปุ๊บก็กลับหัวเรือก็ถึงเลยเพราะเรือมันยาวมากพอขึ้นปุ๊บหนูก็นั่งรอที่กระท่อมแล้วก็มีรถมารับเข้าไปในนั้นแล้วก็ไปเจอเพื่อนเราไปถึงอะเราก็เป็นหนี้ เขาแล้วทีนี้พอเรารู้ว่าเราเป็นหนี้แล้วแบบหนูอยากกลับอะหนูก็เลยถามเพื่อนว่าเนี่ยอยากกลับจะทำยังไงมันก็บอกว่ากลับไม่ได้หนูก็เลยอดทนใช้หนี้เพราะว่าหนูอะเป็นหนี้อยู่แค่ประมาณยอด 10,000 บาทเขาบอกว่ามันเป็นค่าข้ามและเป็นเงินเบิกที่หนูเบิกเอาไว้กินค่ะแล้วทีนี้หนูก็ทำงานใช้หนี้เกือบจะหมดแล้วแล้วหนูก็เลยขอเขาอะกลับแต่เขาบอกว่าไม่ให้กลับให้เพื่อนนะเอาเงินมาใช้หนี้เขาก่อนเขาถึงจะให้หนูอะกลับ แล้วทีนี้เขาก็บอกให้หนูอะไปคุยกับเพื่อนหนูเองแล้วเขาก็มาบังคับให้หนูอะเซ็นสัญญาเงินที่ว่าให้ใช้หนี้ร่วมกันนะคะทางบอสฝั่งนู้นนะคะให้เซ็น แล้วนี่เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วเหมือนอยู่ในนรกเลยก็ว่าได้แบบมัน ไปไหนไม่ได้ ก็อยู่ได้แค่ในนั้น แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็เลยประสานงานกับมูลนิธิ ตอนแรกเพื่อนอะบอกหนูแล้วว่าเนี่ยจะทักมาหานะคะ แต่หนูอะไม่ได้สนใจ เพราะในใจอะหนูคิดอยู่แล้วว่า เราอยู่ฝั่งโน้นไม่มีใครช่วยเราได้อยู่แล้ว หนูไม่ได้มีหวังเลยนะคะ ว่าเขาจะมาช่วยหนูหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอเมื่อวันที่ 12 ที่เขาติดต่อไปว่าเขาจะเข้ามาช่วย แล้ววันที่ 14 เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนเข้ามารับนะ หนูก็แบบภาวนาแบบเนี่ยวันนี้แล้ว หนูตื่นเช้ามากเลยนะวันนั้นอะหนูแบบวันนี้แล้วจะมีคนมารับจริงไหม แล้วพอมีคนมาเรียกหนูแบบ หนูโล่งอกหนูแทบร้องไห้อะ ดีใจที่แบบหนูได้ออกมาแบบหนูรอแบบเป็นเดือนนะคะ หนูก็อยากขอบคุณคุณปวีณา แล้วก็พี่ๆทุกคนที่แบบว่าช่วยเหลือหนูออกมาค่ะ หนูก็จะไม่หันหลังกลับไปอีกแล้ว
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ผู้เสียหายโผล่แฉ